ไม่รอดแล้วาปูายอะไรอะอีเพ็รไงอีเพ็รปากเบี้ยวอะไม่รู้จักอีเพ็รเหรอไม่ต้องมาห่วงปากกูหรอกค่ะปากเบี้ยวอย่างกูหาเงินได้ครั้งละหมื่นสองมือเอาจ้ามาเอคนนุ่งห้างมาทำข้างเวรามันคือไตรดากระตันนีเดิเกียรเป็นกำลังใจให้นะจ๊ะ เราชอบหนูรักมามาเรากับพี่อุ๋ยดูหนูรักทุกวันเลยต่อแหละจัดดานทำอะไรอะ่ะคนหนึ่งเอาไงดีท้องอยากได้กูจะสับบัตรขอให้สิ้นจะเอาสมบัติหมดตายในวันที่ดีสัตว์ทำตัวไพร่นะมึงสวัสดีค่ะมีนานอนหรือ,อยังลูกตัสดสายล้วจิต ยังเขาเก่งกับกูนะอีปลาทองโอ๊อยภรยเยอะจังเลยถูกภยไม่ไหวให้จะกยากเป็นคนไม่ดีโอ๊อยด้วยด้วยไปไม่รอดแล้วนอนตายหนอนแดกเลย